What they do, what they don't, what it is, what it ain't.
Afrojack,
It's that little Chico Pitts, Mr.
Buddha.
305, and you are now officially getting hit in the head with my favorite DJ, R&B Flavor.
Vamos a ver si esto despierta los Latin Grammy. Maldito alcohol,
Hey, keep hitting them with that fire.
dulce tormento,
Keep burning these fake ass DJs.
que tú vas afuera,
Die.
ven pa' dentro. Maldito alcohol, dulce tormento, que tú vas afuera, ven pa' dentro, dale. Mami, yo te veo ahí con tus amigas y todas están bien ricas y fuera de liga. Llama a los bomberos que esto está en candela. Yo quiero ver si tú lo tienes a capela. So vámonos de fiesta, vámonos de piquete. Mi mente está abierta, so trae tus juguetes. Los socios míos tan locos, tus amigas tan bien ricas. No te hagas la guajira, deja eso en la finca. Oye, vamos pa la discoteca, mami, vamos pa la discoteca, mami, vamos pa la discoteca, mami, vamos pa la discoteca. Ahora yo no quiero agua,
RnBFlavor.com.
yo quiero bebida. Yo no quiero agua, yo quiero bebida. Yo no quiero agua, yo quiero bebida. Yo no quiero agua, yo quiero bebida. Ahora dame un trago a la roca. Dale mami, un trago a la roca. Ahora dame un trago a la roca. Dale mami, un trago a la roca. Ahora yo te
ฉันได้ใช้มันกับเธอ ชีวิตนับต่อจากนี้ จะรักแค่เธอคนนี้ตราบที่ฉันหายใจ
ขอบคุณพี่ถาที่เป็นทั้ง ผู้กำกับแล้วก็เป็นผู้จัดแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยครับ เขาคือทุกอย่างของ ละครเรื่องนี้ครับผีเสื้อและดอกไม้ครับ ผมว่าละครเรื่องผีเสื้อและดอกไม้เป็นละคร เล็กๆเรื่องหนึ่งครับก็ ขอบคุณคมชัดลึกมากที่ให้โอกาสละครเรื่องนี้ครับ
รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 8 ปี 2553 ประเภท Popular Vote สาขานักแสดงหญิงยอดนิยมได้แก่ สุดๆเลยคนนี้ กำลังยิ้มอยู่ด้วย แอนทองประสมครับ35 วัน แห่งรักนะครับ ได้ทุกปีเลยนะครับแม่ น่าหลอกอ่ะ รางวัลอยู่ทางโน้นครับ รับดอกไม้ แล้วขอเชิญกล่าว น่าหล่อก็
ชอบเหรอคะอายุเยอะแล้วนะคะ
ครับผม
นึกว่าชอบแต่สาวๆ
น่าหล่อก็
ก็ เดี๋ยวนะคะจริงๆแล้วตื่นเต้นกับรางวัลนี้มากนะคะเพราะว่า Popular Vote นี่แอนอยู่มา 20 ปีแล้วนะคะแล้วก็รางวัลนี้มันไม่ค่อยได้เฉียดใกล้แอนสักเท่าไหร่เลยเพราะว่า ด้วยความที่ ไม่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้แบบสดมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแบบว่าอยู่นานแล้วไม่รู้จะพูดอะไร
ครับ
ก็ จริงๆอยากจะบอกว่า ขอบคุณ แฟนๆละครทุกคนนะคะคือแอนอยู่มาขนาดนี้คือ กว่าเราจะมีคนมารักเรากว่าจะมีคนตามดูเราแล้วก็ยอมรับผลงานเราแล้วก็ปรบมือให้เราเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะสำหรับรุ่นแอนที่บุกเบิกมานะคะจนมาถึงวันนี้ก็ยังมีบุคคลเหล่านั้นตามแอนตามงานแอนอยู่แล้วก็ให้คะแนนแอนในวันนี้แล้วก็อยากจะฝากบอกน้องๆที่เป็นนักแสดงรุ่นน้องแอนนะคะว่า นอกจากเสียงของกรรมการแล้วเนี่ยนอกจากเสียงของคนที่เราทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยเสียงของประชาชนกับเสียงของแฟนคลับเราศักดิ์สิทธิ์และมีคุณค่ามากก็อยากให้ฟังเขา นะคะก็ เพราะว่าแอนเชื่อว่าเขาดูเราแล้วก็ รักเราอย่างตั้งใจจริงๆนะคะก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแอนขอบคุณประชาชนที่รักแอนขอบคุณคมชัดลึกขอบคุณค่ะ
แอนทองประสมครับ คมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 8 ปี 2553 ประเภท Popular Vote สาขานักแสดงชายยอดนิยม ได้แก่เจษฎาภรณ์ ผลดีครับ หล่อ นะครับน้องที่มามอบ ดอกไม้นะครับน้องสุกัญญารื่นเริงนะครับขอบคุณด้วยครับ โอ้โห ชุดในเครื่องแบบก็หล่อชุดนอกเครื่องแบบก็หล่อ แหมเชิญกล่าวอะไร สักเล็กน้อยหล่อ
สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีพี่หอยครับ
แม่ครับสวัสดีครับทักทายครับ
พี่หอยครับ
โอเค หล่อแล้วยังตลกอีก
คนมันล่อใช่ไหม ก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ รางวัลนี้นะครับเพราะว่า เป็นรางวัลที่ ผมถือว่าได้มาจาก คะแนนจากทุกๆคน ก็ ตอนนี้เข้าสู่ปีใหม่แล้ว ถือว่าเป็น ของขวัญปีใหม่ให้กับเจษฎาภรณ์ ผลดีครับ ขอบคุณแฟนๆนะครับขอบคุณทุกๆเสียงคะแนนโหวต และก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกๆท่านนะครับ ช่อง 3พี่ดาละครไทยป้าแจ๋ว นักแสดงร่วมทุกๆท่านครับถึงแม้ว่า เราอาจจะ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนะครับ สักประมาณ3 ปีเนาะ ก็วันนี้ ผู้ชายคนนี้กลับมาแล้ว และเขาก็ยืนอยู่บนนี้แล้ว นะครับ จ๋า ในการเดินทางเนี่ยครับใช่ว่าคุณค่า จะอยู่ที่จุดหมายปลายทาง แต่คุณค่า อยู่ในทุกๆตลอดการเดินทางของเรา นั่นคือประสบการณ์ของผมครับ
ครับ
แล้วพบกันใหม่กับการผจญภัยในครั้งต่อไปครับ เดินตามรอยทางของเราเดินตามรอยทางของ แล้วเจอกันแน่นอนขอบคุณครับ
อย่าลืมชมเขานะครับ Gladiator นะครับ ผมไม่รู้ชื่อจริงเขาครับที่เขียนนี่มันเป็นชื่อจริงผมรู้จักน้องโตโต้น้องปุ๊กน้องอะไรอย่างนี้ผมไม่รู้ชื่อจริงเขาครับ คนที่ได้รับรางวัลประเภท Popular Vote สาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมได้แก่ นภัสอิน
ตื่นเต้นมากครับผม ก่อนอื่นขอบคุณนะครับคมชัดลึกมากๆนะครับผมขอบคุณ คณะกรรมการทุกคนนะครับแล้วก็ ที่สำคัญคือขอบคุณแฟนๆที่น่ารักอ่ะนะฮะ ก็ ขอบคุณที่โหวตให้กันนะครับผมได้รางวัลนี้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือขอบคุณบริษัท Exact ครับแล้วก็พี่ชายคนหนึ่งครับที่ต้องบอกว่า เขาเป็นทั้งคนเก่งแล้วก็คนดีมากๆนะครับก็คือพี่บอยปฐมเกียรตินะครับผม แล้วก็รวมถึงทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะครับ ที่ทำให้ วันนี้นะครับผม เด็กบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับได้มายืนตรงนี้แล้วก็ได้มีคนที่รักกันเยอะขนาดนี้ขอบคุณมากๆครับ สุดยอด สุดยอดมากๆ
สาขาภาพยนตร์ไทยยอดนิยมได้แก่โอ้โหเรื่องนี้ กวนมึนโฮครับ GTH ครับ หนัง100 กว่าล้านนะครับ สุดยอดนะครับมาโดยน้องเต๋อนะครับแล้วก็น้องหนูนานะครับ นักแสดงนำในเรื่องนั้นนะครับ ขอเชิญครับ สุดยอดขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกวนมึนโฮ รับดอกไม้แล้ว เป็นตัวแทนทาง GTH แล้วกันนะครับ ที่จะกล่าวขอบคุณนะครับ น้องหนูนากับน้องเต๋อรู้สึกยังไงกับสารแหน่10 ล้อครับ อ๋อไม่ต้องครับยินดีกับหนังตัวเองดีกว่าครับขอบคุณครับ
โอ๊ย ขอพูดก่อนแล้วกันนะคะ ก็ ตื่นเต้นมากปากสั่นเลย ค่ะก็วันที่หนังเข้าโรงวันแรกนะคะก็เป็นวันที่พวกเราตื่นเต้นมากแต่วันนี้คือวันที่หนังประสบความสำเร็จแล้วได้รางวัลแล้วเนี่ย เป็นวันที่เราตื่นเต้นกันมากกว่า <laughs> ก็ต้องขอบคุณนะคะแฟนๆทุกคนนะคะทั้งแฟนๆหนังแล้วก็แฟนๆคมชัดลึกด้วยนะคะที่ช่วยโหวตให้กวนมึนโฮนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ส่วนผมก็ ขอบคุณพี่โต้งผู้กำกับนะครับ แล้วก็ขอบคุณ GTH ด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยโหวตมากๆครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ กวนบุญโฮครับขอบคุณครับประเภท Popular Vote สาขาละครไทยยอดนิยมได้แก่ไอ้บ้านนอก คงจะเป็น พระเอกนะครับมารับนะครับ แล้วก็พร้อมกับผู้จัดนะฮะ ตอนแรกเราก็นึกว่านางเอกนะครับ แต่เป็นที่เราเคารพรักกันทุกคนนะครับ
ก็ ในนามทีวีทันเดอร์นะคะก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกๆคะแนนโหวตที่ได้ให้กับละครเรื่องเขยบ้านนอกของเรานะคะขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง 3ขอบคุณคุณสมรักขอบคุณคุณอมพรที่ได้ให้โอกาสเราได้ทำละครที่ดีแล้วก็ขอบคุณทุกๆเสียงโหวตทุกๆเสียงที่ให้ละครเรื่องนี้ได้เป็นละครยอดนิยมนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คงขอขอบคุณทีมงานทุกๆท่านรวมทั้งที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็น ดาราที่ได้ร่วมแสดงทุกๆคนนะคะและในวันนี้คุณตุ้ยก็มาด้วยอยากจะให้คุณตุ้ยได้พูดสักนิดหนึ่งนะคะ
เชิญครับคุณตุ้ยครับ
ขอบคุณทีวีทันเดอร์เช่นกันนะครับ ขอบคุณช่อง 3นะครับ ขอบคุณทู แฟนเชียนะครับที่มอบโอกาสดีๆให้ผมนะขอบคุณคมชัดลึกด้วยครับ ขอบคุณพี่หอยด้วยฮะ
ขอบคุณครับ เขยบ้านนอกครับ